สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง หก กับ เก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด หกเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หกแปดแปดหก นะ จับคู่ สามตัวก็แปดหนึ่งห้า หกเก้าสาม หนึ่งหกเก้า หก แปดหกเก้า เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ต่อไปอังกฤษ เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า ห้าแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ ห้าแปดสาม หนึ่งแปดศูนย์ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ต่อไปเยอรมนี ห้ากับแปด หกกับสาม ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก หกแปดศูนย์ หนึ่งห้าสาม สามหกแปด ห้าแปดสาม จับคู่ก็สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก แปดสามสามแปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนอะ แต่ที่เราเน้นให้ก็คือแปดกับหนึ่ง สามกับหกนะ ก็จับหันเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ตลาดหุ้นเพิ่งเปิดวันแรกเด้อ ก็ดูเราๆไปก่อนนะ หุ้นสามรัฐเนี่ย